สวัสดีท่านผู้ใจรวยทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของการเมืองเรื่องของก้าวไกล ก่อนหน้านี้หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำหนึ่งที่เขาเอาไว้กล่าวหาก้าวไกลแม้กระทั่งจะเป็นฝ่ายตรงข้ามก้าวไกลก็จะใช้คำนี้ต่อว่าหรือแม้กระทั่งพรรคพวกเดียวกันที่เคยร่วมรัฐบาล8พรรคเนี่ยพอหักหลังก้าวไกลตีตัวออกห่างก็ไปกล่าวหาว่าเนี่ยเพราะก้าวไกลคุณนิสัยแบบนี้ไงถึงไม่มีใครคบคุณถึงไม่มีเพื่อนคบ ทุกคนพูดแบบนี้ตอนแรกคือฝั่งตรงข้ามพูดเท่านั้นหลังจากนั้นคำนี้มัน สืบต่อกันไปก๊อปต่อกันไปเพราะคิดว่าคำนี้มันสามารถจี้จุดสามารถเล่นเขาได้สามารถทำให้ตัวเองดูดีได้อะไรแบบนั้นแต่ผมก็เลยอยากจะถามกับคนพวกนี้ที่ไปกล่าวหาเขาผมอยากจะถามว่าไอ้คำว่าเพื่อนของคุณเนี่ยคือนิยามจากอะไร เพื่อนก็คือคนที่ต้องทำอาชีพเดียวกันหรือเพื่อนคือคนที่ต้องรู้จักโกงกินเหมือนกันรู้จักจังหวะชีวิตตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้ดีเหมือนกันหรือยังไงแล้วถ้านักการเมืองหรือพรรคการเมืองไหนพูดแบบนี้มันก็พอมองเข้าๆได้ว่าดูเหมือนคุณจะเห็นแก่ผลประโยชน์ตัวเอง ดูเหมือนคุณจะไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนเพราะคุณบอกว่าไม่มีเพื่อนคบแปลว่า พรรคต่างๆไม่คบกับคุณแปลว่าคุณไม่มีเพื่อนคบไม่ใช่นะ ก่อนเลือกตั้งก่อนจะชนะการเลือกตั้งพวกคุณขอเสียงประชาชนใหญ่เลยไม่เห็นมีใครพูดคำนี้ คุณเห็นประชาชนสำคัญตอนที่เลือกเท่านั้น หลังจากเลือกเสร็จประชาชนไม่มีค่าเห็นไหมคนที่มีค่าคือฉันคือพรรคแต่ละพรรคถึงจะมีค่าประชาชนไร้ค่าเห็นไหม ต่างกับก้าวไกลก้าวไกลยังคงยึดติดประชาชนแล้วจะบอกว่าก้าวไกลไม่มีเพื่อนคบไม่ได้คุณไปเทียบทุกพรรคทุกพรรคก้าวไกลได้อันดับหนึ่งเยอะสุด14ล้านเสียงอันนี้นับจากบัญชีรายชื่อ14ล้านอันดับหนึ่งไหนแล้วไม่มีเพื่อนคบนี่ไงเพื่อนเขาประชาชนคือเพื่อนหรือคุณจะบอกว่าประชาชนไม่เกี่ยวไม่มีค่าหรอกประชาชนไม่ใช่เพื่อน อะไรแบบนั้นเห็นไหมเหมือนชอบไปใส่ร้ายไปปั้นคำเช่นเดียวกันกับกรณีถกไม่เถียงในรายการเนี่ยมีคนใส่แว่นท่านหนึ่งที่มีการดีเบตกับคุณช่อถกเถียงกับคุณช่อนั่นแหละท่านนี้ใส่แว่นเห็นว่าเป็นนักวิจารณ์อิสระหรือนักกฎหมายอิสระอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันฮะตอนท้ายรายการเนี่ยเขาก็ชวนคุณช่อไปกินกาแฟกันเนี่ยแล้วคุณช่อบอกว่าอ๋อไม่ไปทานด้วยไหมเขาก็พูดทันทีว่าเนี่ย นี่ไงดูนะครับทุกคนก้าวไกลเนี่ยเป็นแบบนี้ชวนไปกินกาแฟไม่ไปกิน คล้ายๆกันไหมคล้ายๆกับบอกว่าอ๋อคุณไม่มีเพื่อนคบเพราะคุณทำตัวแบบนี้ฉันชวนคุณไปกินกาแฟคุณไม่กินแปลว่าจะโทษว่าคุณผิด หรือเปล่า แต่คือคุณต้องมองในมุมตัวคุณคุณไม่ใช่แบบคนไม่ไปก็คือคนนั้นผิดเหมือนผมอะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นผมเนี่ยผมอยู่ๆไปเชิญดาราดังระดับประเทศท่านหนึ่งไปกินข้าวชวนเขาไปกินข้าวไปกินกาแฟพิมพ์เสร็จหรือเขาปฏิเสธหรือเขาจะไม่ตอบผมผมโกรธเขาโกรธเลยดาราคุณมีสิทธิ์อะไรมาไม่กินข้าวกับผมคุณผิดคุณเนี่ยเห็นแก่ตัวได้ไหมไม่ได้ผมเนี่ยต้องกลับมาหันมามองตัวเองว่าตัวผมคู่ควรไหมผมมี สร้างอะไรได้กับเขาบ้างผมสามารถสร้างประโยชน์อะไรกับเขาได้บ้างหรือผมสามารถสร้างประโยชน์อะไรกับสาธารณะเมื่อชวนเขามากินข้าวหรืออะไรแต่ผมชวนเขาไปกินข้าวด้วยเหตุผลผมอยากกินข้าวกับเขาหรือผมอยากจะเอาเห็นผลประโยชน์ส่วนตัว เพื่อชวนเขามาหาผลประโยชน์ให้ผมหรือไม่อะไรยังไง ผมไปโทษเขาได้ยังไงไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมอันนี้ชวนคุณช่อไปกินกาแฟเขาปฏิเสธก็เหมือนจะพยายามไปโทษเขาซึ่งเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์คนที่ใส่แว่นท่านนี้ว่ามีความคิดอะไรยังไงน่าสนใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละมันก็เลยจะย้อนกลับไปถึงคำที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนชอบไปปั้นคำว่าเนี่ยไม่มีเพื่อนคบเพราะทำตัวแบบนี้คือมันก็จะเปรียบเทียบว่าเอาโอเคละคุณจะอ้างว่าเพื่อนของคุณก็คือนักการเมืองเหมือนกันก็ไม่ได้เพราะว่าพรรคก้าวไกลมันไม่ใช่หนึ่งคนในพรรคเนี่ยมีสมาชิกเป็นร้อยคนสมาชิกเยอะมีทั้งบัญชีรายชื่อมีสสแล้วก็มีทีมงานมีผู้ช่วยสสเยอะแยะไปหมดมากกว่า100ชีวิตไหนแล้วไม่มีเพื่อนคบอีกอย่างที่สำคัญก็คือว่าโอเคถ้าเราพูดถึงเรื่องเพื่อน การที่คนคนหนึ่งเพื่อนคบน้อย ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ เพราะคนคนนั้นไม่ใช่ว่าไม่มีเพื่อนคบอาจจะแปลได้ว่าเขาเลือกเพื่อนที่จะคบมากกว่าเขาคัดคนมาเข้ามาในชีวิตเขาเฉพาะคนที่จำเป็นคนที่ไว้ใจได้เท่านั้น อย่างผมก็เหมือนกันเวลาผมคบเพื่อนผมก็คัดเพื่อนเหมือนกันแต่คือไม่ใช่ว่าคนที่ผมไม่เอาไม่คบแปลว่าไม่ดีไม่ใช่เพียงแต่อาจจะแบบความเห็นไม่ตรงกันหรือว่าอาจจะ กลัวว่าแบบความลับของผมเก็บไม่อยู่หรืออาจจะไปต่อกันไม่ได้อะไรแบบนั้นซึ่งผมก็เคยมองคนผิด คือเคยอยู่ที่ออฟฟิศผมทำงานที่ออฟฟิศหนึ่งแหละตอนแรกก็คัดเพื่อนเองเพื่อนผมไม่ได้เยอะมากจริงๆเพราะตอนที่ออฟฟิศก็ใช่มีคนมาพูดคุยกันคือพูดคุยกันได้ ปกติไม่ใช่ว่าพูดคุยไม่ได้พูดคุยปกติเพียงแต่ว่าไปสังสรรค์ไปอะไรกันเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันผมจะโอกาสค่อนข้างน้อย เดี๋ยวว่าผมมาเล่าดีกว่าเรื่องของออฟฟิศที่ทำไมผมสุดท้ายผมต้องแตกหักกับเพื่อนร่วมงานท่านนี้แล้วคนในออฟฟิศก็เข้าใจผิด เดี๋ยวว่าอนาคตจะมาเล่ากันออฟฟิศเพราะเนี่ยแหละคือการคัดเพื่อนที่คบ แล้วผมเป็นนิสัยแบบนี้อยู่แล้วคือหลักๆมันมี3อย่างอย่างแรกคือผมเป็นคนที่คัดเพื่อนอย่างที่2ผมเป็นคนที่กินน้ำสมุนไพรที่ผมเคยเล่าไปน้ำสมุนไพรนี้ทำให้ผมค่อนข้างจะความเป็นส่วนตัวเยอะแล้วก็อย่างที่3ก็คือว่าผมทำเกี่ยวกับพวกออนไลน์เกี่ยวกับพวกสื่อออนไลน์แล้วก็ความขัดแย้งอยู่บนความขัดแย้งซึ่งมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงส่วนตัวของผมด้วยก็เลยกลายเป็นว่า3อย่างนี้ทำให้ผมค่อนข้างจะคัดจะเลือกแล้วก็จะปกปิดอะไรหลายอย่างจะไม่ค่อยเห็นผมในสื่อสาธารณะมากนะจะไม่ค่อยเห็นผมไปที่สาธารณะแบบ เห็นชัดแจ้งว่าเป็นผมแน่นอนอะไรแบบนั้นก็อันนี้คือเล่าคร่าวๆนะเพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเพื่อนคบน้อยหรือไม่มีเพื่อนคบมันตีความอะไรไม่ได้เขาอาจจะไม่อยากคบคนแบบคุณที่แบบเห็นแก่ผลประโยชน์แต่เขาเห็นแก่ประชาชนไงเขามีประชาชนหนุนหลังเขาตั้ง14ล้านเสียงเยอะสุดนะคุณคนไหนก็สู้เขาไม่ได้แต่เพราะแบบนี้แหละเพราะไอ้14ล้านเสียงมันดันเยอะสุดทำให้อีกฝั่งหรือฝั่งที่หักหลังเขาเนี่ยก็ต้องหาข้ออ้างใหม่เขาอ้างว่าอะไรรู้ไหมอ้างว่าก็สุดท้ายคุณ14ล้านเสียงคุณได้ตั้ง151ที่นั่งแต่สุดท้ายคุณก็แพ้เห็นไหม พรรคร่วมรัฐบาลเก่าเนี่ยเขารวมกันได้ตั้งเยอะเขารวมกันมากกว่าคุณอีกเขาตั้ง188ที่นั่ง คุณได้151ที่นั่งก็ไม่ได้เยอะเท่าเขาอะไรแบบนั้น เขาอ้างแบบนี้แทนอ้างว่ารวมกันมาสู้กับหนึ่งคุณจะไปเอาคนรวมกันมาสู้กับหนึ่งคนได้ยังไงไม่ได้มันอ้างไปเรื่อยงั้นผมก็บอกว่าคนพรรคการเมืองทั้งประเทศไทยรวมกันก็ชนะประชาชนแล้วประชาชนไม่มีค่ามันอ้างได้ไปเรื่อยถ้าคุณจะอ้างรวมนู่นรวมนี่มันไม่มีค่าเพราะเวลาประชาชนเลือกเขาเลือกเป็นแต่ละพรรคเขาไม่ได้เลยว่าโอ้ฉันเลือกให้ภูมิใจไทยเพราะว่าฉันจะเอารวมไทยสร้างชาติกับพปชรด้วยไม่ใช่ เขาอาจจะอยากได้แค่ภูมิใจไทยหรือเขาอาจจะไม่ได้เกลียดก้าวไกลแต่เพียงแต่ว่าเอาภูมิใจไทยมันเด็ดกว่าในเรื่องของบางนโยบายอะไรแบบนั้นผมก็พูดได้ พรรคก้าวไกล 14 ล้านเสียง คนมาเลือกตั้งคือน่าจะประมาณ 39 ล้านเสียง เอามาเลือกตั้ง 14 ล้านหักลบไปแล้วก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่ 30 นะ น้อยกว่า 30 ล้านที่ไม่ได้ไปเลือกก้าวไกล แต่ถ้าเทียบกับเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเนี่ยคนเลือก 10 ล้าน น้อยกว่าก้าวไกลตั้ง 4 ล้าน หักลบแล้วก็ไม่มีคนไม่เลือกเพื่อไทยก็ 28 ล้าน 20 กว่าล้านปลายๆเกือบจะ 30 ล้าน หรือยิ่งหนักกว่านั้นภูมิใจไทย คนเลือกภูมิใจไทยเนี่ยบัญชีรายชื่อแค่ 1 ล้านเสียง ทีนี้ไม่ใช่ 20 กว่าล้านไม่เลือกนะ คือ38 ล้าน ภูมิใจไทยเนี่ยได้เสียงแค่ 1 ล้าน เพราะฉะนั้นอีก 38 ล้านไม่เอาภูมิใจไทย เขาไม่เอาคุณ ผมพูดแบบนี้ได้ไหม ไม่เกี่ยวไม่ได้ เพราะว่ามันมีพรรคมันซอยเยอะมาก แต่ถ้าคุณมีแค่2พรรค คุณจะพูดแบบนั้นได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่เลือกคุณก็ถูกแล้วก็มันมีแค่ครึ่งๆอ่ะมันจะไปไหนได้ แต่นี้พรรคการเมืองมันโหมีกี่สิบพรรค อาจจะมีเกือบถึง100พรรคก็ได้นะ พรรคการเมืองเยอะมาก มันก็ต้อง กระจายเสียงกันอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องมาแข่งกันเป็นพรรคเป็นพรรคไง คุณจะมาอ้างว่าพรรคนั้นรวมกันไม่ได้ คุณจะไปเหมารวมเสียงประชาชน คุณไปตัดสินเสียงแทนเขาไม่ได้ ไม่งั้นคุณจะแยกพรรคไม่รวมพรรคกันไปเลยล่ะ ทำไมภูมิใจไทยไม่ไปรวมกับพปชรไม่ไปรวมกับรวมไทยสร้างชาติอะไร ทำไมไม่รวม ก็เพราะไม่ได้ เพราะว่าเขาคนละแนวคิด เขาก็อยากชนะ ภูมิใจไทยก็อยากได้อันดับหนึ่งอ่ะ ยกก็อยากจะชนะพปชรเหมือนกัน อยากจะชนะเพื่อไทย แต่ทำยังไง เพื่อไทยเองก็อยากชนะก้าวไกลเหมือนกัน ทำไงล่ะ ก้าวไกลกระแสดีไง ก็ต้องคอยอยู่กระแสก้าวไกล เห็นว่าก้าวไกลโด่งดังเรื่องอะไร ก็เข้าไปเลียนแบบ ทำเหมือนว่าตัวเองสนใจเรื่องนั้น ในฉบับของคุณทักษิณที่ผมเคยเล่าไปว่า คุณทักษิณจะเหมือนเป็นไหลเป็นน้ำอะ อะไรดีก็เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็จะคล้ายๆกับสายก๊อปสายปลิงที่ผมเคยเล่าไปเหมือนกัน จริงๆตัวเองไม่ได้รู้เรื่องนั้น ไม่ได้สนใจในเรื่องนั้น แต่พอรู้ว่าคนสนใจเรื่องนี้ก็ทำเหมือนว่าตัวเองเนี่ยสนใจ ทำเหมือนว่าตัวเองรู้เรื่องในเรื่องนั้นเพื่อให้อะไร เพื่อให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์ เพื่อให้คนชอบตัวเองแค่นั้น โดยที่ตัวเองไม่ได้รู้เรื่องอะไร พอสุดท้ายไป ถ้าคุณถามเชิงลึกเขาก็จะไม่รู้ เพราะเขาไม่ได้สนใจในเรื่องนั้น ก็มันจะทรงๆแบบนี้แหละ ไม่ได้สนใจคุณก็ไม่ได้เชี่ยวชาญ สุดท้ายคุณก็ไม่สามารถตอบเชิงลึกได้ ใช่ ตอนแรกคนอาจจะโอ้เฮอดีใจ โอ้คุณเป็นพวกเดียวกันไปมาคนเขาก็มองออก ทรงเดียวกับที่ผมเคยเล่า ทรงเดียวกับคุณทักษิณ กับสายก๊อปสายปิ๊งที่ผมเคยเล่าไปในอดีต ซึ่งเนี่ยแหละฮะ ทรงนี้จะเป็นทรงที่อันตรายมาก เพราะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อตัวเขาเอง เขาจะไม่ค่อยแบ่งปันคนอื่นเหมือนคือถ้าเอาพวกเนี้ยไปเทียบกับคนที่ทำดี ถ้าคนทำดีก็คือว่าโอเคแหละ ไม่ได้ว่าไม่ชอบคนก๊อปคนเลียนแบบนะ ถ้าคุณเลียนแบบไปแล้ว แล้วไปต่อยอด คุณไม่ใช่ก๊อปเอาเข้าตัวเองแล้วก็กินไปเลยแบบนั้น ไม่ใช่ ถ้าคุณเอาไปแล้วคุณสามารถสร้างต่อยอดคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมา มันน่าภูมิใจ คุณเลียนแบบไปคุณไปก๊อปของคนนู้นคนนี้ แต่คุณต่อยอด คุณสร้างประโยชน์ให้คนอื่นต่อ แล้วคนอื่นสามารถใช้ประโยชน์ได้คิดอะไรใหม่ๆ อันนั้นเป็นประโยชน์ แต่กลายเป็นว่าไม่ใช่ พอเห็นของเขาดีโอ้หยิบมาแล้วก็เอาเข้าตัว เอาเข้าตัวแล้วก็ทำว่าตัวเองรู้เรื่องนี้ ตัวเองเป็นคนคิดเรื่องนี้ ตัวเองสนใจเรื่องนี้ ซึ่งสไตล์นี้จะเป็นสไตล์ที่อันตรายมาก และผมก็ดูสไตล์นี้ออก ในอดีตใช่ ในอดีตคนอาจจะไม่เข้าใจก่อนหน้าเมื่อแบบปี2ปีที่แล้วคนไม่เข้าใจ แต่หลังๆคนก็เริ่มเข้าใจว่า ผมรู้สึกยังไง ผมคิดอะไรยังไง เพราะมันระยะเวลามันพิสูจน์คน คุณจะเห็นการกระทำต่อเนื่อง แล้วไม่ใช่ว่าแบบผมอิจฉาเขา ผม อคติกับเขาเพราะผมเชียร์ฝั่งนี้หรืออะไรก็ตามไม่ใช่ คุณทักษิณก็เหมือนกันผมก็เคยพูดคุณทักษิณตอนนั้นคนไม่พอใจล้วนเลยฮะน่าจะแบบ 80-90% ด่าผมล้วนๆ พอวันนี้เห็นไหมคนเริ่มเข้าใจคนเริ่มตาสว่าง แล้วก็ยิ่งมีคุณจตุพรออกมาแฉความจริงอีกยิ่งคุณทักษิณโชคดีมากที่คุณทักษิณเผยธาตุแท้ตนเองโชคดีที่มีก้าวไกลถ้าไม่มีก้าวไกลในวันนี้แล้วก็คงไม่ได้เห็นทักษิณเป็นยังไงในวันนี้เหมือนกัน ก็โชคดีหลายอย่างมากทำให้มันลงเอยแบบนี้ไม่งั้นผมก็ยังคาดการณ์ว่ากว่าคนจะรู้ความจริงเกี่ยวกับคุณทักษิณน่าจะเป็น10 ปีหลังจากนี้ด้วย แต่โชคดีเห็นไหมหลายอย่างคนเห็นชัดคนจะเริ่มเข้าใจและผมก็มีประสบการณ์กับพวกนี้ผมจับจุดของมนุษย์หลายอย่างแล้วก็มารวมกันแล้วก็วิเคราะห์โอเคกลับมาเรื่องของพรรคการเมืองภายหลังเราก็จะได้ยินคำนี้มากขึ้นที่คนในพรรคเพื่อไทยออกมาพูดเองว่าเนี่ยก็เพราะว่าไม่แลนสไลด์ไง ถ้าแลนสไลด์มันก็จบแล้วใช่ก็แน่นอนถ้าคุณชนะมันก็จบ คุณก็สามารถตั้งอะไรก็ได้ของคุณตามใจคุณก็จะมีอำนาจสูงสุดคุณอาจจะไม่เห็นหัวประชาชนหรือไม่อันนี้ไม่รู้แต่คุณพูดแบบนี้ซึ่งไอ้การบอกว่าแลนสไลด์ก็จบแล้วมันเหมือนโทษประชาชนที่ผมเคยบอกไปว่าเหมือนคุณพยายามจะโทษว่าเพราะคนทั้งประเทศไม่เลือกคุณ แต่คือมันเป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะเลือกก้าวไกลจะเลือกภูมิใจไทยพลังประชารัฐอะไรก็ตาม คุณต้องโทษตัวคุณเองว่าตัวคุณเองนโยบายอาจจะไม่ดีพอคุณอาจจะไม่มีความจริงใจพอตอนดีเบตเนี่ยคุณไม่ชัดเจน และพอคุณไม่ชัดเจนเองคุณก็ไปโทษประชาชนโทษพรรคอื่นอย่างก่อนหน้านี้เห็นว่ามีพูดอีกคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนจะมีพูดว่า พรรคคู่แข่งพรรคคู่แข่งเนี่ยพยายามจะหาว่าเราไม่ชัดเจนอะไรแบบนั้นไปใส่ความเขาคู่แข่งคือใครก้าวไกลหรือเปล่า เห็นไหมก็บอกว่าอ๋อเป็นการใส่ความทั้งที่ตัวคุณเองไม่ชัดเจนมันก็เป็นหลักฐานเขาจะใส่ความคุณได้ยังไงถ้าประชาชนจะเป็นคนตัดสินทำไมเราต้องให้ประชาชนตัดสินก็เพราะว่าถ้าประชาชนมวลชนเป็นคนตัดสินเมื่อไหร่ เรื่องนั้นจะเป็นธรรมมักจะเป็นธรรมส่วนใหญ่นะมีครั้งที่ไม่เป็นธรรมเพราะความเข้าใจผิดแต่บนความเข้าใจผิดนั้นคือเขาตัดสินด้วยความโปร่งใสโดยที่ไม่มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละฮะเพื่อไทยคุณจะไปโทษประชาชนไม่เลือกคุณไม่ได้เพราะเขาตัดสินใจและเมื่อคุณผิดมวลชนเนี่ยแหละตัดสินใจว่าคุณตรงนี้มีปัญหาคุณไม่ชัดเจนเพราะถ้าก้าวไกลไปใส่ร้ายคุณถึงเวลาคนเขาจะด่าว่าก้าวไกลจะต่อว่าก้าวไกลอัตโนมัติแต่ก็เพราะมันเห็นกันอยู่คุณก็ต้องยอมรับความผิดพลาดเห็นไหมฮะพอโทษว่าทีนี้มาโทษว่าเพราะไม่แลนสไลด์แล้ว ไอ้10 ล้านเสียง10 ล้านเสียงที่เลือกเพื่อไทยไม่น้อยนะเพื่อไทยอันดับ2แต่หรือว่าคุณอยากได้อันดับ1อย่างเดียวถ้าไม่ได้อันดับ1เมื่อไหร่ฉันจะโทษเลยฉันจะไม่พอใจอะไรแบบนั้นมันจะไม่ได้แบบนี้ก็แปลว่าเพื่อไทยคุณไม่ได้เห็นค่า10 ล้านเสียงใช่ไหม อุตส่าห์เลือกคุณมาตั้ง10 ล้านแล้วคุณดูเหมือนว่าอ๋อไม่ได้มีค่าถ้าพวกคุณไม่เลือกฉันแบบ20 ล้านเสียงไอ้10 ล้านจะไร้ค่าหรือไม่ตรงกันข้ามถ้าเรามองไปฝั่งก้าวไกลจะเห็นว่าก้าวไกลขอบคุณประชาชนต่อให้ตัวเองไม่ได้เป็นนายกเลือกตั้งเสร็จโอเค14 ล้านเสียงแม้ว่าจะไม่ได้แบบสไลด์เยอะขนาดนั้นแต่ก็คนก็เลือกเยอะๆมากถ้าเทียบก้าวไกลถือว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่จริงๆทั้งที่มีการแข่งขันเยอะแล้วสามารถชนะพรรคเก่าแก่ได้ขนาดนี้ ก็ถือว่า โดยที่สำคัญก็คือโดยที่ไม่ต้องมีการลงทุนโฆษณามหาศาลไม่ต้องมีการยัดตังค์ให้ประชาชนเลือกหรือซื้อเสียง ไม่มีนี่คือครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเห็นที่ใครทำได้ไม่มีข่าวเรื่องซื้อเสียงเลยก้าวไกลไม่มีแม้กระทั่งใครกล้าพูดเพราะมันไม่มีจริงๆแต่ถ้ามีก็คงต้องมีคนพูดและเอาหลักฐานออกมาอันนี้ไม่มีนะมีแต่พรรคอื่นที่หลายๆคนเห็นใช่ไหมซื้อเสียงต้องใส่เสื้อสีของฉันเพื่อไปร่วมอะไรมันดูไม่เนียนคือผมไม่พูดดีกว่าว่าทำยังไงถึงเนียนไม่งั้นอนาคตพรรคการเมืองที่แบบ ลูกเล่นตุกติกจะรู้ว่าทำยังไงถึงจะเนียน อะไรแบบนั้นเนี่ยแหละก้าวไกลไปขอบคุณประชาชนแต่ละที่แต่ละที่ เขาขอบคุณต่อให้เขาไม่ได้เป็นนายกเขาดีใจแล้ว